สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนธันวาคมนะคะ คลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ ตุกลงช้านิดนึงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ เนื่องจากติดภารกิจเมื่อเดือนที่แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปไปตั้ง 3-4 อาทิตย์ได้นะคะ เป็นเดือนได้ ก็กลับมาแล้วนะคะ แล้วก็ปีหน้าจะลงจัดเต็มให้เหมือนเดิม ใครรอคลิปแบบรายปีอยู่ที่เป็นแบบดวงทั้งปีประจำปี 66 เนี่ยรอหน่อยนะคะ เดี๋ยวตุ๊กกำลังจะทยอยลงให้แล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ถ้าใครชอบตุ๊กฝากกดไลค์กด Subscribe หรือกด Super Thanks กันก็ได้นะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะทำ Super Thanks เนี่ยสำหรับเป็นการบริจาคนะคะ ก็เงินส่วนหนึ่งที่ได้หรืออาจจะเป็นทั้งหมดเลยของเดือนนั้นอะไรอย่างเงี้ยตุ๊กจะนำไปบริจาคสถานที่ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอาเรียกว่าอะไรอ่ะ เลี้ยงดูเด็กอ่อน ช่วยคนตาบอด ช่วยช้าง หรือทำบุญที่วัดหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ที่จะมีเนี่ยให้นะคะ เพราะปกติเงินส่วนหนึ่งที่สำหรับการดูดวงตุ๊กก็เอาไปทำบุญด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตุ๊กดูเรื่องทั่วๆไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูเรื่องความรักตามสถานะกันนะคะ โอเค หากวันนี้เป็นพลังงานดีอย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนายกันนะคะ เพื่อให้พลังงานดีๆนั้นเกิดขึ้นกับคุณเร็วขึ้นค่ะ พลังงานชาวราศีธนู ใบแรกวันนี้ได้ 7 ไม้เท้านะคะ The Hangman 3 ดาบค่ะ King of Swords Knight of Wands ถ้าจะทำอะไรอย่าช้านะ ไพ่ของคุณเป็นไพ่ของคนที่รู้สึกบล็อกตัวเองออกจากอะไรที่ควรจะทำอ่ะ บางทีมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ความสามารถเราถึงเราทำได้ แต่ว่าเราไม่เลือกที่จะทำอ่ะในเดือนธันวาคมอ่ะเหมือนแบบโอ๊ยไม่เป็นไรปีหน้าค่อยทำก็ได้ ตุกคิดว่าบางอย่างมันไม่ควรจำเป็นต้องรอนะ แบบอย่างเช่นอาจจะสมมติรถพังอย่างเงี้ยคุณจะรอไปปีหน้ามันก็อาจจะไม่ได้นะคะ ประมาณนี้ เนี่ยไพ่มันขึ้นเรื่องความกังวลใจ กลัวทำไม่ได้ กลัวไปไม่ได้ กลัวไม่ไหว เหนื่อยเหลือเกิน บางคนมีเรื่องของการเงินเข้ามาด้วยนะคะ แล้วแบบ มันทำไปมันก็ได้เท่านั้น แบบฉันเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย ชาวราศีธนูคุณดูเหมือนประมาณว่าแบบ ฉันไม่อยากพยายามขยับเขยื้อนตัวอะไรเยอะ นอนอยู่เฉยๆดีกว่าก็ได้ไม่หิวอะไรประมาณนี้เลยนะ ไพ่แต่ละใบเนี่ยบอกได้เลย บางคนดูท้อแท้ใจมาก เดี๋ยวขอเปิดไพ่ให้หมดแล้วเดี๋ยวตุกพูดทีเดียวนะคะ โอเค มา พูดอย่างนี้นะ ชาวราศีธนู ทำก่อนรวยก่อน อันนี้ตุกคิดว่าทุกคนนะต้องเคยได้ยินคำนี้นะคะสำหรับชาวราศีธนูเดือนนี้ตุกบอกเลยค่ะทำก่อนรวยก่อนขยันก่อนได้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้คิดอยากจะทำอะไรอย่างเช่นบางคนอยากจะออกจากงานเพื่อไปทำงานที่ดีกว่าออกเลยค่ะ อยากจะหาเลยไม่ต้องรีรอแล้วว่าจะออกดีไหมหรือจะยังไงดีไหมไม่ต้องคิดเยอะไพ่คุณเป็นไพ่ของคนที่ตุกคิดว่าคุณไม่ได้อยู่ใน safe zone อะแต่คุณเป็นคนกลัวมากกว่ากลัวการเริ่มต้นใหม่กลัวจะทำอะไรใหม่ๆมานั่งกังวลใจ บางคนมีแนวโน้มแบบเพิ่งได้รับข่าวสารมาว่า บริษัทหรืองานที่ทำอยู่เนี่ยมันจะไม่มั่นคงแล้วนะมันอาจจะอยู่ได้ไม่ถึงปีหน้านะหรืออะไรแบบนี้แล้วก็แบบมีความกังวลใจมากๆว่าจะทำยังไงดีกับชีวิตแต่ว่าไม่ได้วางแผนว่าถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราจะทำยังไงต่อเพราะฉะนั้นไพ่เลยบอกว่าบางทีแล้วคุณอาจจะบล็อกความคิด ของตัวเองอะ บล็อกในที่นี้เนี่ยตุ๊กหมายถึง บล็อกเขาเรียกว่าเอาปัญหาเข้ามาแต่บล็อกการที่จะแก้ปัญหา หรือการที่จะทำอะไรเพื่อเป็น backup ให้กับตัวเองอ่ะจริงๆแล้วคุณควรจะมี backup plan ของตัวคุณนะคะว่าคุณจะทำอะไรคุณจะยังไงดีกับชีวิตต่อหรือไงก็ตามสำหรับชาวราศีธนูจะเหมือนคนชิลก็ไม่ใช่จะเหมือนคนไม่ชิลก็ไม่ใช่แต่เหมือนเป็นคนที่ ตุ๊กคิดว่าคุณจะทำอะไรในแบบที่ขอเลื่อนไปก่อน ปีหน้าแล้วกันค่อยว่ากัน เดี๋ยวปีหน้ามันก็ดี ฉันรอโชคชะตาแล้วกันแต่ไพ่เนี่ยมันมาแล้วนะว่าเอ้ยถ้าทำตอนนี้คิดตอนนี้นะคุณจะไม่มีปัญหาทั้งเรื่องเงินทั้งเรื่องงานเลยนะเพราะฉะนั้นใครที่ รอแร่จะตกงานรีบหางานใหม่เร่งหางานใหม่เลยแล้วคุณจะได้หรือใครที่ตอนนี้มีปัญหาในเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นหนี้สินหรืออะไรก็ตามเริ่มทยอยใช้เลยไม่ต้องไปเบี้ยวเจ้าหนี้หรืออะไรเขาและรับรองว่ามันจะได้นะคะหรือสำหรับบางคนเองนะคะถ้าเกิดคุณคิดเรื่องอะไรไม่ดีอยู่ต้องหยุดสต็อปความคิดเลยเพราะไพ่บอกว่าดวงมันไม่สนับสนุนเลยตอนนี้ชาวราศีธนูพลังงานลบหลายๆอย่างค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นพยายามไปอยู่กับคนที่มีพลังบวกหน่อยนะคะที่เขาแบบว่านำพาเราไปในทิศทางที่ดีบางคน ออกไปเดินทางมั่งเปิดโลกบ้างนะคะบางคนคิดว่าโอ้ปีใหม่เดี๋ยวจะนอนอยู่บ้านเดือนนี้จะลายาวๆนอนอยู่บ้าน ตุ๊กแนะนำให้คุณไปเที่ยวค่ะให้เปิดโลกให้เจออะไรใหม่ๆไม่ต้องไปกลัวคนเยอะไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นแต่ว่าคิดซะว่าตัวเองออกมาหาประสบการณ์ดีกว่านะคะเพราะว่า ดูทรงแล้วเนี่ยชาวราศีธนูเองอะตุ๊กคิดว่ายิ่งอยู่คนเดียวยิ่งเครียดยิ่งอยู่คนเดียวยิ่งกังวลยิ่ง คุยกับคนเดิมๆยิ่งกังวลนะคะเพราะฉะนั้นเอาไปหาได้ใหม่ๆค่ะแนะนำเลยนะคะ อย่างนั้นก็ย้ำอีกนิดนึงแล้วกันนะทำก่อนรวยก่อนนะคะก็ประมาณนี้นะคะเรื่องทั่วไปเดี๋ยวเรามาดูความรักกันเริ่มกันที่คนโสดชาวราศีธนูนะคะสำหรับคนโสดชาวราศีธนู ขอดูพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกเป็น2ดาบค่ะ10ถ้วยอะไรยังไงกันคะมี2ดาบแต่ว่ามี10ถ้วยเข้ามา ไพ่10ไม้เท้า ยอมแพ้กับการมีคู่แล้วหรอเลือกเงินดีกว่าอย่างนี้หรอ มา โอ้โหพลังงานชาวราศีธนูนี่พอในเรื่องความรักนี่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือนกับพลังงานหลักเลยอ่ะเมื่อกี้ใครไม่ได้ดูพลังงานหลักย้อนไปดูก่อนก็ได้นะคะ ขอเปิดไพ่หมดก่อนแล้วกันนะแต่ว่าเอาจริงๆนะพอเห็นไพ่กองนี้แล้วมีความรู้สึกว่าแบบ ไม่รู้จะทำนายอะไรเลยอะแบบ มันมีอยู่แค่แบบคำนิยามคำจำกัดความแบบคำเดียวเลย คำเดียวจริงๆ อ่ะ บางคนแบบได้ยินคำนี้แล้วก็ปิดเลยก็ได้ สำหรับคนโสดนะ ตุ๊กคิดว่าคุณอะเป็นคนที่ ในเดือนธันวาคมคุณจะไม่หวังอะไรละ ปีหน้าละกัน คือบทสรุปของคุณเลยนะคือปีหน้าละกัน เดือนนี้สำหรับใครบางคนนะถ้าเกิดคุณมีคนคุยอะตุ๊กบอกเลยนะว่ามันกลับเป็นฝ่ายคุณที่เงียบ หรืออาจจะสลับกันก็ได้นะแต่มีฝ่ายหนึ่งอะเงียบเงียบมากเงียบจนแบบว่า เฮ้ย เงียบอะไรเบอร์นี้ คุยบ้างเถอะ อย่าให้ปล่อยให้แชทหนักขวาหรือแชทหนักซ้ายคือแบบเงียบมากเงียบจนไม่รู้จะเงียบยังไงแต่ว่ามันเหมือนกับว่า ไปยุ่งกับเรื่องของการวางแผนอื่นถ้าเกิดสมมติเป็นตัวคุณนะแล้วคุณไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องในการวางแผนแบบ การใช้ชีวิตของตัวคุณอันเนี้ยคือดีนะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ากลับกลายเป็นว่าไม่ใช่ตัวคุณแต่กลับเป็นเขาอะไรเงี้ยมันก็จะยิ่งให้ทำให้คุณหมกมุ่นในตัวเขาคนนั้นนะคะสำหรับคนโสด พอไพ่ดูแล้วจริงๆอ่ะคนโสดชาวราศีธนูมีคนคุยแต่ว่าคุณก่อนหน้านี้คุณก็เหมือนจะเคยคาดหวังกับคนคนนี้ไปแล้วแต่ตอนนี้ไม่ได้คาดหวังแล้วแหละแล้วมันก็จะเป็นคุณเองที่เงียบเพราะว่าตามไพ่ตุ๊กคิดว่าเป็นคุณเองมากกว่าที่แบบไม่เป็นไรฉันท้อแล้วฉันยอมแล้วไม่ได้ก็ไม่เอาฉันยอมแล้วปีหน้าละกันเดี๋ยวก็มีคนใหม่ๆเข้ามาเอง แต่ว่าไพ่คุณมันมีเกณฑ์ของการที่พอเราเงียบพอเราไม่คุยกับกลายเป็นมีฝ่ายหนึ่งอ่ะอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นฝ่ายที่บอกเฮ้ยทำไมอะไรยังไงนู่นนี่นั่นขึ้นมาทันทีนะคะจะมีการเรียกร้องความสนใจหรืออะไรขึ้นมาทันทีแต่ว่า สุดท้ายแล้วอ่ะตุก ไม่แน่ใจนะมันเหมือนกับว่า มันเหมือนเป็นบทพิสูจน์ให้ อีกฝ่ายหนึ่งเห็นก็ได้นะคือสำหรับชาวราศีธนูถ้าใครที่เข้าฟังอยู่นะคะ คือตุ๊กจะบอกคุณว่าเมื่อกี้พลังงานหลักตุ๊กก็พูดไปแล้วว่าทำก่อนได้ก่อนไพ่กองนี้มันเป็นไพ่ของกองที่คนที่ ถ้าเกิดอยากได้ให้สมหวังอ่ะต้องลุกจนวินาทีสุดท้ายเพราะฉะนั้นกองนี้ถ้าเกิดคุณจีบใครอยู่หรือชอบใครอยู่ คุณก็ต้องจนวินาทีสุดท้ายจริงๆจนกว่าเขาจะปฏิเสธคุณแบบว่าเฮ้ยเราเป็นไปไม่ได้นะเราคิดกับเธอแค่นี้จริงๆแล้วเลิกคิดได้แล้วแล้วเราแบบกำลังเดินหน้าหาคนใหม่นู่นนี่นั่นคือค่อยที่จะเดินออกมานะคะเพราะว่าไพ่เนี่ยมันเป็นไพ่ของคนที่อยู่ดีๆเรายอมแพ้ไปเองแล้วมันเหมือนกับว่าเขาคนนั้นนะพยายามที่จะพิสูจน์อะไรในตัวเราอยู่คือคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่แฟร์เลยทำไมเขาต้องมาพิสูจน์เรา คิดกลับกันนะบางทีคุณก็อาจจะอยากพิสูจน์ใครบางคนที่เข้ามาในชีวิตคุณเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรายังไม่ได้มีสถานะต่อกันเนี่ยอย่าไปมองเลยว่าใครแฟร์ใครไม่แฟร์แต่ตุ๊กคิดว่ามันก็เป็นความต้องการมันเรียกว่าความต้องการของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันดีกว่า เพราะว่ากองนี้มันแนวโน้มคือถ้าสมมุติคุณเลือกที่จะหยุดเลือกที่จะเงียบเลือกที่จะไม่เอาแล้วนั่นก็คือมันจะสมพรปากจริงๆคือไม่ได้ก็ไม่เอาใช่ไหมงั้นก็ไม่ได้ละกันก็จะได้ไม่ต้องเอาแล้วตัวเขาเองก็จะแบบโอเคแสดงว่าความอดทนคุณมีเท่านี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติคุณต้องมาไปเป็นแฟนเขาอะในอนาคตต่อไปคุณก็คงจะทนอะไรไม่ได้เพราะนี่คือเป็นนิสัยเบาๆของเขาเลยนะอะไรแบบเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนโสดเองถ้ามีคนคุยตุ๊กคิดว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้อย่าเพิ่งเงียบอย่าเพิ่งหยุด อย่าเพิ่งลองใจหรืออะไรก็ตามเพราะฉะนั้นคุยมีเวลาคุยได้คุยไปเลยค่ะว่างคุยนู่นนี่นั่นไปเลยไม่ต้องไปอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าเกิดสมมุติคุณมีตัวเลือกอื่นๆเข้ามาแล้วคุณจะเปลี่ยนเบนเข็มอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้นะคะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยคนโสดเองอะพลังงานหลักมันเป็นพลังงานของคนที่แบบ ไม่เป็นไรไม่เอาปีหน้าละกันอะไรประมาณนี้หรือคุณจะรอปีหน้าก็ได้ค่ะอันนี้แล้วแต่คุณเลยค่ะก็ประมาณนี้นะคะคนโสดต่อกันที่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะพูดไปซะเยอะเลยเมื่อกี้นี้ลืมกดอัดนะคะเดี๋ยวมาพูดกันใหม่ละกันเนาะ สำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเองจริงๆไพ่รวมแล้วอะตุ๊กพูดนี้ละกันดี แต่ว่าอย่างที่บอกว่าราศีธนูเนี่ยจะเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าแบบไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนพลังงานคุณเป็นอย่างนี้ในช่วงเดือนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้ตุ๊กจะถามคุณว่าถ้าสมมุติว่าคนคนนี้อยากขอขยับสถานะจากเพื่อนไปเป็นแฟนสิ้นสุดทางรัก ของคุณแล้วสิ้นสุดสถานะ friend zone ของคุณแล้วแล้วขยับขึ้นไปเป็นคนรัก คุณจะโอเคไหมคุณจะรอได้ไหม เพราะว่าคุณอาจจะท้อในช่วงต้นเดือนแต่ในช่วงปลายเดือนเขาอาจจะหยิบยื่นสถานะอะไรบางอย่างให้กับคุณก็ได้สถานะอะไรไม่บางอย่างหรอกค่ะคือสถานะแฟนเลยนี่แหละหยิบยื่นให้กับคุณอะ เพราะว่าเขารู้ตัวแล้วคนคนนี้ที่คุณดิวอยู่เขาอาจจะเป็นคนที่ช้า แล้วคุณอาจจะเป็นคนที่เร็วในก่อนหน้านี้หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ช้าเหมือนกันรู้สึกตัวช้าหรืออะไรช้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้มันจะเป็นอะไรที่คนช้าๆคนหนึ่งเนี่ยเขารู้ใจตัวเองแหละแล้วทีเนี้ยอยากจะมีความรักความสัมพันธ์ละ เขาอยากจะถามคุณว่าคุณพร้อมไหมแต่ว่า ตุ๊กไม่รู้นะเพราะว่าไพ่อะมันขึ้นเหมือนประมาณว่ามันมีแนวโน้มของตัวคุณเองที่อยู่ดีๆอาจจะไปฟังอะไรมาแล้วรู้สึกรักตัวเองมากขึ้นฉันมีค่านะฉันจะไม่รอนู่นนี่นั่นแล้วก็เลือกที่จะเทเขาไปก่อนแล้วมันทำให้ ตอนที่เขาตัดสินใจว่าเขาจะบอกคุณวันไหนอะในวันที่เขาจะเซอร์ไพรส์คุณหรือขอคุณเป็นแฟนอะกลับกลายเป็นว่าเขาจะต้องพับโครงการนั้นไป เพราะฉะนั้นสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ตุ๊กอยากให้คุณรอจนวินาทีสุดท้ายจนเขาดาวเลยอะ จนเขาดาวหรือเลยเขาดาวไปสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้นะเพื่อรอคนคนนี้เพื่อที่จะให้เขาได้หยิบยื่นสถานะกับคุณ เพราะว่าดูทรงแล้วอะ ช่วงต้นเดือนเขาจะเงียบเพราะมันเป็นช่วงของการตัดสินใจ คิดวิเคราะห์แยกแยะเราไปกันได้จริงๆไหมหรือจริงๆแล้วเราควรอยู่ที่สถานะความสัมพันธ์แค่นี้คนคนนี้เขาจะรู้ใจตัวเองค่ะช่วงก่อนปีใหม่นี่แหละมันจะมีอะไรมาฉุดคิดและทำให้เขาคิดว่าเฮ้ยคุณคือคนที่ใช่จริงๆสถานะเพื่อนคงน้อยเกินไปละเพื่อนพิเศษก็ยังน้อยเกินไปมันคงจะต้องเป็นสถานะแฟนคนรักคู่รักแล้วแหละนะหรือสำหรับบางคนเองอาจจะหมายถึงการที่เขาแบบชวนคุณย้ายมาอยู่ด้วยกันเลยก็เป็นไปได้นะคะเราลองอยู่ด้วยกันไหมเราลองคบกันดูไหมอะไรอย่างเงี้ยดูซิว่าเราจะไปกันได้ไหมเธอจะโอเคไหมอะไรประมาณนี้เลยตุ๊กคิดว่าคุณจะรู้สึกดีกับมันนะคะแต่ว่าคุณอาจจะต้องรอมันไม่ใช่ต้นเดือนเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาดูในช่วงเวลานี้ตุ๊กคิดว่ามันก็เป็นช่วงดีนะที่ตุ๊กลงคลิปนี้ช้าเพราะคุณมาเห็นคลิปตุ๊กช้ามันก็จะยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่าช่วงเวลามันน้อยลงถ้าคุณจะต้องรอนะคะก็เพราะฉะนั้นสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไม่มีอะไรมากค่ะอย่างเดียวที่คุณอยากตุ๊กอยากให้คุณทำคือทำใจ สบายๆ เคยทำอะไรเอาไว้เคยทำดีอะไรไว้ในความสัมพันธ์ทำต่อไปค่ะแล้วก็รออีกสักหน่อยนึงเพราะว่าตุ๊กคิดว่าคอมมิชเมนต์ในเดือนนี้มีแน่นอนค่ะสำหรับคนมีคู่ชาวราศีธนูเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขอดูพลังงานหลักของคุณหน่อยค่ะไพ่เป็นแปดไม้เท้าค่ะ เดือนนี้อย่าเพิ่งตีกันนะต้องร่วมกันช่วยกันนะคะ ไพ่เป็น release ค่ะตุ๊กคิดว่าเป็นเรื่องของการร่วมแรงร่วมใจและการ โอ้ไพ่ขึ้น Knight of Water Queen of Water นะคะอ่ะเดือนนี้ จากเท่าที่เห็นตุ๊กคิดว่ามันเป็นการร่วมแรงร่วมใจหรืออีกอย่างหนึ่งมันหมายถึงการเคลียร์ความรู้สึกภายในใจค่ะคนนึงรักมากเลยพยายามบังคับอีกคนนึงอีกคนนึงไม่ใช่ไม่รักนะรักมากพอๆกันแต่ว่าบางอย่างเนี่ยแค่ไม่อยากรู้สึกว่า อยากให้เธอให้อิสระกับฉันบ้างสำหรับบางคนเองนะคะบางทีคุณอาจจะอยู่กับคู่ที่เรารู้สึกว่าเขาไม่ให้อิสระกับเราเลยหรือเป็นตัวคุณเองที่ไม่ให้อิสระกับแฟนเลยแบบติดแฟนตลอดเวลาเขาจะไปไหนกับเพื่อนก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเดือนนี้มันจะมีเรื่องของการเคลียร์ความรู้สึกกันมากขึ้นและพยายามทำให้ความสัมพันธ์อ่ะมัน balance มากขึ้นคือมันจะไม่หนักแบบในทางที่ว่าเราจะต้องตัวติดกันตลอดอะไรเงี้ยจะไม่ใช่ละมันจะมีการขอ space โลกของฉันโลกของเธอโลกของเราอย่างเงี้ยนะคะมันจะเป็นอย่างเงี้ยมากกว่าแต่ว่ามันจะมีคนนึงที่รู้สึกว่าทำไมหรอสิ่งที่เราทำมันไม่ดีหรอมันทำให้เธออึดอัดขนาดนั้นเลยหรอเธออยากจะเลิกกับเราหรอเธอมีคนอื่นหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยคือชาวราศีธนูอ่ะค่อนข้างที่จะคิดเยอะนะคะแต่ว่าเป็นความคิดแบบที่ไม่พูดออกมาเพราะตุ๊กมองดูแล้วอ่ะฝ่ายที่พูดน่าจะเป็นฝ่ายของตัวเขามากกว่านะคะเนี่ยคิดเยอะคิดจนแบบว่าคิดจนหงุดหงิดคิดจนนำมาเป็นปัญหาทำให้ทะเลาะ ปัญหาทำให้น้อยใจนะคะ แต่ว่าจะมีอีกฝ่ายหนึ่งพยายามตะล่อมตะล่อมและทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงไม่ใช่เรื่องรุนแรงนะ ปัญหาของเราสองคนอ่ะมันเป็นปัญหาที่ทุกคู่อ่ะเขาเป็นนะ เพราะฉะนั้นน่ะฉันอยากให้เธอเข้าใจว่าจริงๆแล้วเราควรจะต้องมีพื้นที่ซึ่งกันและกันนะ หรือบางอย่างเนี่ยเราควรจะร่วมมือร่วมใจกันอย่างเช่น บางคนคุณอาจจะอยากผ่อนบ้านผ่อนรถร่วมกัน คุณก็เลยขอให้แฟนคุณแบบว่าเฮ้ยเราทำตรงนี้ได้ไหมเพื่อสร้างอนาคตนู่นนี่นั่น แต่ว่าบางทีบางคนเขาอาจจะยังไม่พร้อมค่ะ เดือนนี้มันเป็นเดือนแบบขอความร่วมมือ ขอความร่วมมือเธอหน่อยนะ เธอช่วยฉันหน่อยนะ เธอลดตรงนี้หน่อยได้ไหม เธอปรับตรงนี้หน่อยได้ไหม แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ ฝ่ายที่ถูกร้องขออ่ะ จะเป็นฝ่ายที่รู้สึกไม่ดี คือถ้าเป็นเรื่องในของความรู้สึกการขอสเปซ อีกฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกเลยว่านี่เธอกำลังบอกเลิกฉันหรือเปล่า ส่วนถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเรื่องของการขอให้แบบ สร้างอนาคตร่วมกันหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่อีกฝ่ายรู้สึกว่าฉันไม่พร้อมและรู้สึกว่าเฮ้ยฉันกำลังถูกแบบ คือมันเป็นเรื่องของสเปซด้วยกันทั้งคู่ คือฉันกำลังจะถูกผูกมัดเข้าไปอีกใช่ไหม ฉัน จะไหวใช่ไหมเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันรู้สึกว่ามีความอึดอัดแต่ไม่กล้าจะพูดออกมา คือตุ๊กมองว่าสำหรับชาวราศีธนู คุณอยู่ในสถานการณ์ที่ ต่างคนต่างรักกันมาก แต่ว่าอีกฝ่ายนึงจะรู้สึกไม่พร้อม หรือไม่อยากจะยินยอม หรืออยากจะเป็นอิสระอะไรบางอย่างอะ เพราะฉะนั้นอีกฝ่ายหนึ่งก็จะต้องยอม แต่ยอมแล้วก็รู้สึกอึดอัดว่า นี่มันคือเรื่องไม่ดีใช่ไหม มันกำลังเป็นสัญญาณบ่งบอกอะไรบางอย่างใช่ไหม มันคือ red flag ใช่ไหมอะไรเงี้ย คือต่างมุมมองต่างความคิดมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตุ๊กมองว่าคุยกันให้รู้เรื่อง บางทีถ้าเกิดมันเป็นเรื่องของสเปซจริงๆตามที่ไพ่บอกอะ ตุ๊กจะบอกว่าจริงๆแล้วอะ เวลาที่คุณไม่ได้ติดแฟนมากอะ แล้วคุณได้ไปทำอะไรของตัวคุณเอง เช่นนั่งดูซีรีส์คนเดียว หรือได้ออกไปเที่ยวกับเพื่อน แฮงเอาท์กับเพื่อน บางทีแล้วคุณอาจจะทำให้คุณเปิดโลกมากขึ้นก็ได้นะ แล้วก็มีความสุขมากขึ้นก็ได้ คือบางอย่างไม่จำเป็นที่จะต้องทำกับแฟน ทำกับสามี หรือทำกับภรรยา หรือทำกับครอบครัวตลอดก็ได้ มันยังมีอีกหลายกิจกรรมที่พอไปทำกับคนอื่นแล้วมันก็สนุกกว่าก็มีเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นกองนี้นะคะสำหรับ คนมีคู่ชาวราศีธนูก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ